สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเบิดสุผู้สุคนนะครับ สวัสดี FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเบิดสุผู้สุคนคือกันนะครับ แล้วก็สวัสดี FC ช่อง YouTube ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจนะครับ มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ โรงเรียนพระแก้ววิทยานะครับ ตำบลพระแก้ว อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ช่วงนี้กำลังตั้งเวทีนะครับ ส่วนหน้าเวทีที่กำลังตั้งอยู่ขณะนี้นะครับ FC จากหลายพื้นที่นะครับ จากหลายหมู่บ้านหลายอำเภอนะครับ ก็มาเริ่มจับจองพื้นที่ปูสาดนะครับ ปูสาดแน่นั่งเฝ้านำนะครับ ย้านสาดหายบ่หรือจั่งใดนะครับ รถกะเหยียบไปนำแน่นะครับ เพราะว่าเพิ่นมาปูจองไว้นะครับ เพราะว่าเวทีเฮาตั้งบ่ทันได้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่ามาจากทาง
เดี๋ยว
วัดบุรีร้อยเอ็ดมื้อนี้นะครับ ก็
นะครับ
มาถึง
ที่ ตลาดประชาสัมพันธ์
บ่าย 4 โมง
ที่
5 โมงก็มีนะครับ
รายการ
มาฮอดก็ตั้งเวทีเลยนะครับ ตอนนี้
เป็น
เกือบ 6 โมงนะครับ
แรกๆนะครับ
แต่ว่าบ่มีปัญหานะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่
9 นาฬิกาเราจะเริ่มทำการแข่งขันนะครับเป็นทาง
ตั้งเวทีนี่ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ชั่วโมงนิดๆเรียบร้อยเบิดนะครับแต่ว่า
โรงเรียนสังขจะเปิดจัดระเบียบในส่วนของร้านค้าร้านขาย
มาเบิ่ง FC ด้านหน้าเวทีตอนนี้ก็รู้สึกว่า ถือว่าอุ่นหนาฝาคั่งเด้ เห็นสาดเห็นหน้านะครับ
จุดที่มีร้านค้านะครับ ไม่ให้สิทธิพิเศษนะครับนักมวยจะให้สิทธิ์
FC โอ้ย เดี๋ยว อ๋อ บ่ทันได้ออกง่ายดอกครับนี่นะครับ
เท่ากันหมด
นี่
เพราะฉะนั้นขอความกรุณาร้าน
ของกินเพียบ
ของกินบ่หวัดดีครับเอื้อย
ค้าทุกๆร้าน
โอ้
ให้อยู่ใน
อันเอามาฝากหรือเอามากินเองครับนี่
ระเบียบของ ทีมงานผู้จัด
เอามาฝากหมอลำบ่หรือจั่งใด เอามา
อยู่ในระเบียบ
กินเองแล้วบ่ได้กินข้าวมาเนาะ
กินเองบ่ โอ้บ่ได้กินข้าวมา
ผู้จัดนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่
ย้านบ่ทัน
บ่อึดแนวกินเด้อ
สทนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่จาก
ขายอยู่ข้างในนี่บ่อึดแนวกิน
องค์การ
โอ
ฟ้าวหลาย
บริหาร
้
บ่
ส่วนตำบลพระแก้ว
ย
ได้กินข้าวฟ้าว
นะครับ อยู่คอย
บ่ได้กินข้าว ฟ้าวบ่ มาแต่ไกลบ่
ตรวจตา
ย้านบ่ทันหมู่
มาแต่ไสไกลอยู่บ่
แล้วก็คอยอำนวยความสะดวกให้กับ
มาตั้งแต่ ทางช่องจอมพู้นล่ะ
ช่องจอม
พี่น้องที่เข้ามา
โอ
ภายในบ้ริเวณโรงเรียนพระแก้ววิทยานะ
มาแต่ช่องมาผู้เดียวบ่นี่
มาสี่คน
ครับวันนี้มี
ส่ำพ่ออย่า สาดบักใหญ่หนึ่งเนาะนะ <laughs> เป็นจั่งใด
ของ ทีมงานของ โจนะครับ
เบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงทางใด
ถือว่าเป็น
คือได้มาเบิ่งหน้าเวทีมื้อนี้
อีกหนึ่งสีสันของ
โอ้ ก็เห็นในโทรทัศน์มัน โทรทัศน์มันดังเนาะ
เบิ่งในคลิป
ประเภท
เบิ่งในยูทูบ
นะครับเรื่องต่อกรนะครับที่มี FC
ติดตามประจำ
ก็อยากเห็นเนาะ
เยอะที่สุด้
โอ
เออ
อยากเห็น
นะครับ
มีโอกาสก็มาเบิ่งตั่ว
น้องนำ
ตรงนี้นักมวยก็กำลังทยอยเข้าสู่
อยากเห็นอีหล่าน้อยนำ มักอยู่บ่ล่ะ
เวทีนะครับ
มักล่ะเนาะ
มักแล้วเนาะ
ทางพี่หลวงพระแก้ว กำลังเช็คนะครับ
ม่วนนำกันสอดแจ้งเด้อเอื้อยเด้อเต้ยลาแล้วจังเมื่อ
กำลังเช็ค เดินทางมาถึงพอดีมารายงานตัวที่
มาแต่ช่องจอมก็ถือว่าไกลเติบอยู่นะครับนี่นะครับ
หมวดที่พระแก้วนะครับ
นี่เบิ่งนะครับมา เป็นครอบครัวเลยนะครับ หาแนวอยู่แนวกินมากินแลงนำนะครับ นี่ละ เขาจึงเรียกว่าอบอุ่นเบิ่งที่ล่ะ โอ้ยจัก
จ้ามาติดเขาอยู่หน้าเวทีจ้า
สั่นตัว สมัยตะกี้
ให้กำลังใจหมอลำ
ให้กำลังใจคนตั้งเวทีนำนะ
คนตั้งกับเมื่อยไปคนกินก็กินไป
อิ่มแต่คนกิน
ดอก
อิ่มแต่คนกินเนาะคนตั้งก็หิวคือเก่า
แต่คนกิน
เอาแซ่บๆเบิ่งที่ละบรรยากาศอบอุ่นแห้งเป็นแนวนี้เบิดสุหม่อง มาตั้งแต่3 โมง4 โมง
เปิดเบิ่งโทรศัพท์ผู้แน่ไปปูไว้ตั้งแต่3
ครับ
โมง
แมน แล้วก็มาตั้งแต่4 โมง 5 โมงมาหากินข้าวอยู่หน้าเวทีแนวนี้
ขนาดเมื่อคืน101ฝนตกก็ยังคนนั่งเต็มสนามอยู่กาดว่ะคักแต่นอสาวน้อยวะ
บ้านเฮาคือสิบ่ตกเนาะมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้บ่ตก
อ้าวปลอดโปร่งขอบคุณหลายๆ
เขาบ่ให้ฝนมาดอก
บ่ให้ฝนมาเนาะอ้าวแซ่บๆๆนั่นน่ะโอ้ พี่น้องเฮามาหลายแล้วเด้นี่เนาะนะครับนี่ ป๊าดน้อยๆก็เอามานำ ป้อนข้าวหลานน้อย
เอาหลานน้อยมานำ
ป้อนข้าวหลานน้อยเอาหลานน้อยมานำโอ้ยจักปีแล้วนี่
นี่หลานน้อยเบิ่งโทรทัศน์นี่
จักปีแล้วนี่จักปีแล้ว
ขวบนึงแล้วจ้ะ
ขวบหนึ่งพอดี สิบ่แอวบ่ล่ะ
<laughs>
<laughs>
คนเอาก็เลยพามานะ
มาแต่ไกลอยู่บ่ครับนี่
นี่ตำบลปราสาทอยู่ใกล้ๆ
อ๋อ ใกล้ๆเนาะ
จ้า
บ่ฮอด10 กิโลเนาะ โอ้เอาหลานน้อยมานำเฮ็ดจั่งใดบัดนี้นี่ หลานง่วงเฮ็ดจั่งใดนอนนี่เลยบ่
นอนอยู่นี่ละเนาะ
โอ้
แจ้งกุหลาบ
ยายก็สอดแจ้งเลยเนาะ <laughs> โอ้ย เสียงหัวเราะแล้ว
ยายบุพากลับกัน
ฝนบ่ตกดอกมื้อนี้น่ะปลอดโปร่งแรงครับ บ่มีฝนมื้อนี้ สาวน้อยมื้อนี้บ่มีฝนเนาะนะครับนี่ เอาพามาคุยกับ FC พี่น้องนะครับมาจอง ที่นั่งนะครับจองสาดด้านหน้าเวทีตอนนี้เวทีเฮาก็กำลังตั้งนะครับใกล้แล้วละนี่อันมานำกันเบิดหวัดดีครับแม่ มานำกันบ่นั่น
จ้า
โอ้มานำกันเบิดมารถคันเดียวเลย
เดียวแต่เข้ามาทีหลังอีก
โอ้มาทีหลังอีกโอ
บ้านปราสาทภูมิหมอลำเก่ง
้ โอ้
รังกูก็ไปจนฮอดเก่งจัง
วันนั้นไปที่ปางกูบ่อ๋อปางกูก็ไปบ่นี่
ไป
โอ้ยอยู่ข้างอบตอยู่ข้างอบตใช่ไหม ไอ้ปางกู เออใช่ใช่อยู่ข้างอบต อ๋อปั๊มปตทอุ้ย
แจ้งเลยมันนั่นน่ะ
ข้างปตทมื้อนั้นคนเต็มเนาะ
จ้า
จักมาแต่ไส
โอ้ยหลายจากไสก็มา
ปกติทั้ง เริ่มตั้งแต่ปางกูขึ้นมาทั้ง สังขะ ทั้งขุขันธ์
จ้า
ทั้งปราสาทนี่
เออก็อยู่อำเภอขุขันธ์เลยนี่
เขาเบิ่งเขามักเบิ่ง
มักเบิ่ง
มักเบิง
เพชรบ้านแพง
โอ้
เขมรเขามักเบิงนี่ก็มาดูแล้วผ่าน
เขามาก
เอ้า
อัตนะ
บ่แม่นมักเบิ่งกันตึมบ่จั่งซี้
มา
อันใดก็มักเมิด
ลำขนาดไหนดูหมดเลยดูหมดเลย
โอ้มักเบิ่ง โอ้เป็นเชื้อสายเขมรบ่ครับคุณแม่
จ้าเขมร
เขมรแต่ฟังไทยฟังลาวออก
โอ้เขมรแต่ฟังลาวออก
จ้า
ภาษาเขมรสวัสดีเพิ่นว่าจั่งใดแม่
สวัสดี
สวัสดีคือกันล่ะ
สวัสดี
สวัสดีคือกัน
จ้า
เขมรสุรินทร์เขมรสุรินทร์อันนี้เขมรกุขัน
ตรงศัพท์เลย อ๋อกินข้าวเด้แม่
กินข้าวก็โฮป้าย
โอบาย
อ๋อครับ
เออลาวก็มีลูกชายไปอยู่เอาเมียจังหวัดบึงกาฬ
โอ้บึงกาฬครับ
เป็นยังเป็นไอ้ ลิฟต์ไอ้โฟร์แมนนี่เป็นยัง
เป็นโฟร์แมน
พ่อแม่เขาอยู่บ้านนนคำสมบูรณ์
อืมครับๆๆเอา
เออก็ได้เมียที่โน่นลูกชายแม่ที่นี่
อัน โอ้เอาเบิ่ง
โอ้ยไปบ่ฮอดดอก
คันอ้ายเลาเห็นก็เบิ่งแม่นี่ ออก YouTube ช่องสาวน้ำยืนนี่
เออเขาเลิกเฮ็ดงานแล้วก็ไปแต่ต่างประเทศเขามาอยู่บ้านแล้ว
เออเอาๆๆนี่นะครับนี่
อยู่บ้านนนคำสมบูรณ์อำเภอคงหลง
FC ของแท้นะครับปรางกูข้างปตท.มื้อนั้นก็ไป คนแน่นๆ
คนแน่นมาก
คนเต็มเลยมื้อนั้นเนาะ
ได้เลยน้อง
ร้านแตกตั่วมื้อนั้นก็ได้ข้างปรางกูนะครับ
เมื่อนี้วัดวดลมาบ่
วัดพระเอกวัดมาครับ
เออเมื่อนั้นบ่มาเลยเมื่อนั้นนั่นตัวแทน
ป่ วยแม่น
ป่วย
จังหวะของปลอมมา
ติดตามอยู่ติดตาม
เออจะเงาะมามื้อนี้โอ้มื้อนั้นบ่เห็นเงาะก็เลยนำมาเบิ่งเงาะเนาะมื้อนี้เนาะ
น้องอิง
<laughs>
ลูกน้องอิงมาบ่
ฮะ
น้องอิง
ก็มาแหละ
โอ้มาแล้วเนาะบ่มาบ่ได้เดะอุ๋งอิ๋ง
อ้อมแอม
อ๋อมแอ๋มก็มา
โอ้มันยังบ่มาอีก
มาเบิดมื้อนี้บ่มีผู้ใดขาดเด้อมื้อนี้เด้อ บ่มีผู้ใดขาด
มีคนใครจองเอาไว้
ตลกก็มาครบทีมเด้อมื้อนี้
ปีหน้าบ่มีโควิดอีกยังนะมีคนก็ติดต่ออีก
โอ๊ยเอาๆมื้ออื่นก็อยู่บุรีรัมย์ตั่ว
ร้องเพลงนะ
เขตนี้คือกันเขตบุรีรัมย์เขตนี้ล่ะเนาะ
จ้า
บุรีรัมย์สุรินทร์ใกล้กัน
น้องอิงมันเป็นยังไง
ก็เป็นธรรมดาแม่บ่เป็นหยังครับแม่นครับ
เป็นกำเนิด โอ
ก็เป็นนิ้ว
้
ติ่งออกมาเนาะ
เดี๋ยวก็ไปทำศัลยกรรมเขาก็หายเลย
แล้วก็หายบ่เป็นปัญหาครับแม่จ้
บ่หายดอกคน
เขาน่ารัก
า
เป็นธรรมชาติ
ดีองเองน่ารักเนาะ
จ้า
แต่คนสงสารออกมาเยอะเขาสงสาร
เขาน่ารักด้วยแต่งตัวน่ารักน่ารัก
<laughs> ปกติ จิตใจแข็งแกร่งแรงซุมื้อนี้แม
ถ้าติดใจน้องอิงล่ะนี่ติด่ใจ
นอ้าวคอยเบิ่งเด้อเดี๋ยวสิออกมา sound check
ลูกอิงล่ะ
โอ้ยพอถ่ายรูปก็ได้เลยคนลายมือนั้นก็ได้มือ
เออ เดี๋ยว sound check ก่อน ใกล้ๆนั่นคันอยากถ่ายรูปใกล้ๆช่วง sound check ขอบคุณหลายๆครับแม่ครับเอื้อย
จ้าสวัสดีจ้าขอบคุณ
โอ้ย นี่ล่ะมาม่วน มาเป็นกำลังใจนะครับตั้งแต่ตั้งเวทีเลยนะครับพี่น้องเราทั้งสังขะนะครับ สุรินทร์ นี่นะครับ พามาเบิ่งบรรยากาศด้านหน้าเวทีขนาดรถนี่ ยังขับเข้าขับออกอยู่เด้ แต่พี่น้องเฮากะเบิ่งติล่ะ กำลังใจดีแฮงนะครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งเด้อมื้อนี้นะครับบ่มีฝนบ่มีลมนะครับ ส่วนเวทีก็นี่แหละนะครับ เวทีก็กำลังตั้งอยู่ตอนนี้นะครับ คราวเดียวนะครับ เดี๋ยวก็เรียบร้อยนะครับอ้าวขอบคุณหลายๆพามาเบิ่งบรรยากาศนะครับ พี่น้องเฮาด้านหน้าเวทีก็ได้พูดได้คุยได้สอบถามกันนะครับ เดี๋ยวจังคุยกันพ้อกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ เบิ่งเจลาเป็นตาฮักบอพี่น้องเฮานะครับ